มาร้านค้าชั้นสูง เป็นไงผมเอา skill ระดับ skin ดิระดับตำนาน ผมมี perk ด้วย perk หักมุม ไม่รู้นะเฮ้ย กดเฟซกดเฟซผมเห็นผมเห็น ผมเห็นผมเห็น ผมจะหลอก stun มันหลอก stun ปั๊บ ว่าไงน้อง โอ้โห เอาของกูไปด้วย <laughs> เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้เรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้เรียบร้อย ต้องรีบไปเก็บไฟฉายอะ เฮ้ยมาผิดลาย เดี๋ยว มาผิดลาย อ๋อผมแตก ทันไหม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  ทัน ปึ๊บ ต้องใช้สมาธินะตรงนี้ กูโดดจริง ไม่ทืบจริงเหรอเพื่อน กูโดดจริง <laughs> ไม่เอาแล้วไฟฉายกูไปหมดแล้วเฮีย เฮียไฟฉายกูหมดเลยอะ จบแล้วไฟฉายกู ไม่ทันได้ใช้ ไปเดอะไว้โดน จะเล่นจบเกมชื่ออะไรนะ เล่นจบเกมเซอร์บอก easy เดี๋ยวเดี๋ยวจบเกมเนี้ยพิมพ์บอกกู easy แน่นอน คอยดูเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งไปไหนอะ อ๋อมันวิ่งไปหาเพื่อนมัน ร้อย ผมว่าตรงบ้านใหญ่ มองมองเราต้องมอง กระโดดหนีฉีก มันไปไหนของมันอะ ฉีกฉีก อ้าว <laughs> Come on let's go dude <laughs> ยาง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 มันไล่มั่วจังวะไอ้ตัวนี้ ไปไหนละ มันแอบมันแอบอยู่ตรงนั้นแหละ ผมเห็นล่าสุดมันอยู่ตรงนั้น มันแอบ มันไม่แอบมันไปไล่คนอื่นแล้ว โอ้ต้องมีคนชดใช้ไฟฉายผมอะ ผมไปดูก่อนว่าตรงนี้มีไหม มันไม่ไล่ใครอยู่นะอ๋อไล่คอเด็ด โอ้เสียดายไฟฉายมากเลยอะ โดนตีทีเดียวอะ โอ้โหแถมของก็ไม่ไม่ตอบแทนน้ำใจเลย ปั่นตรงไหนกันวะ ผมพยายามจะไปปั่นซ้ำนะ จะได้แบบว่าเสร็จไว คืนนี้ก็ไม่ได้ปั่น นี่โดนโดนโดนเก็บให้ เก็บ เก็บแล้ววาง เออใครโดนตีเดี๋ยวเก็บให้ ยังไงก็ต้องปั่นอ่ะ ฉีก ต้องเก็บไปนั้นอะ <laughs> โหโดนด้วย ไล่ หักมุมไม่ได้ด้วย จะกดหักมุม ช่วยช่วยช่วย โอ้โหเสียฟรีเลย เฝ้า โค้ดเฟสไม่น่าเฝ้าเลย เรียบร้อยผมเฟสสองแน่นอนอะ มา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  ช่วยเลยช่วยเลย สวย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  โอ้โห <laughs> กูจะไปบล็อกให้ เรียบร้อย ลงมาลงมาลงมา เรียบร้อยเดี๋ยวไว้ เล่นจบเกมเซอร์บอก easy เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่บ้านฟ้านี่แหละ ไป ฮิวฮิวฮิว โอเคหาเครื่องดีกว่า โอเคเครื่องอยู่ตรงนู้น ถ้าเจอเล่นวนได้ ไม่น่าเอาของมาเลยตานี้ เรียบร้อยประเทศจีนน่าจะล้ม ไม่มีไม้แล้วตรงนั้นอะ มันตีแล้วมันชิ่งอะ จะมาเล่นจิตวิทยากับกูเหรอ เอาดิ ไล่คอเด็ก มามามันมามันมามันมา แตกอะ เล่นยากอะไม่รู้ว่าฆาตกรอยู่ตรงไหนด้วย จริงๆน่าฉีกไปรถเหลืองนะ เรียบร้อยเป้าหมายมันคือกูแน่นอน ไงดีวะ แต่ถ้าเพื่อนช่วยต้องไปหักมุมตรงนั้นเลย ตรงนี้น่าจะฮิวไม่ได้แล้ว มันน่าจะเฟดมาแล้วก็ดึงหลัง ดำนี้ต้องรอช่วยนู้นนะ เว้นแต่มันจะซ้ำกูแค่นั้นแหละ ไปช่วยเพื่อนไป กูหักมุมได้ ไปช่วยเพื่อน สวย แย่แล้ว โห เพื่อนแม่งไม่น่ามาฮิวกูเลยช่วยเสร็จต้องต้องฉีก